เจ้าเบอร์ใดนะใครนะฮาซือ กินอะไร รองเท้าคน ลบมา มาทางนี้เร็ว ลบมาทางนี้ ออกมาทางนี้ เว้ย มากิน <laughs> กิน กินไม้จนเป็นรู <laughs> กินไม้จนเป็นรูลบ กินไม้จนเป็นรูเลย นี่ มาปลูกต่อเพื่อนๆเอ้ย หมด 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 <laughs> หมด หมดเนื้อที่แล้ว ตรงนี้ก็จะร่องนี้จะเอาแมงลัก ร่องโน้นโหระพาตรงกลางกะเพราไม่ให้มันติดกันเนาะ เออ หมด ทีนี้พวกพริกที่เหลือ เดี๋ยวจะไปแซมตรง หอมตรงนั้น เดี๋ยวถอนหญ้าก่อน พวกผักบุ้งพวกอะไรเห็นไหมยายถึงไม่ปลูก มีนะเมล็ดผักบุ้งเนี่ยจะไปลงตรงไหนอะ เออ ขยายมาเท่าไหร่มันก็เต็มยายก็งงงงก็ปลูกพอๆกับทุกปีเลย เนาะ ปีที่แล้วตรงนี้ยังดอกรักเร่ดอกคำมั่นสัญญา ปีนี้ไม่มีดอกไม้ก็ยังเต็ม ดอกรักเร่ยังไม่ได้ปลูกเลย เขาปลูกกันจนงอกแล้วยายไม่มีที่ปลูก <laughs> มะเขือเทศอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวไปปลูกให้หมด นี่เสร็จแล้วตรงกลางนี้เว้นไว้ เอากระเพรา มะเขืออยู่ก็เดี๋ยวจะใส่กระถางอย่างเดียวพริกก็เดี๋ยวรอซ่อมตรงนู้น ไปทีนี้ มะเขือเทศ ฝั่งนู้น หมดละทีเนี้ย <laughs> แม้พอดีเดะเลยยังกระนับไว้ <laughs> เออ ปีที่แล้วยายปลูกถึงแค่ตรงนั้นเอง อันนี้นู่น ยังกระนับไว้ แต่คิดว่าอยู่ในบ้านมีอีกนะ แต่ว่ามันไม่สวยช่างเหอะ ว้ายแค่นี้ก็ปลูกไม่หมดละ เอ้ยกินไม่หมดละ นะ ไปทีนี้ก็ขุดขุดถมถม สวยนะลูก สวยนะลูก ไม่มีอะไรมากปลูกมะเขือเทศ อันนี้พันธุ์ของเรานะคะ ลูกเล็ก ใส่ลงไป สวยนะลูก สวยนะลูก พันธุ์ที่เราซื้อมามันออกดอกแล้ว เขาเพาะไวเนาะ ของเราเพาะช้า ใส่ถุงมือหมดเลยก็ ไม่มี มือปิดคลิป นะยังไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู สวยนะลูก สวยนะลูก เอา ขุดขุดถมถม สวยนะลูก สวยนะลูก เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ ไปทีนี้เดี๋ยว ไปตัดหญ้าเอาไว้ก่อน อันนี้ไม่รดหรอกว่าว่ามันยังเปียกอยู่ดินนะ แต่จะรดฝั่งโน้นแต่เดี๋ยวก่อนเย็นๆก่อน เดี๋ยวไป ตัดหญ้าก่อน เผื่อฝนตก แม้ทำไอ้นี่ทำความสะอาดฝนตกมาสตรอเบอรี่ยาย เลอะเลย ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ล้างเอาเนาะ มายายขอตัดหญ้าก่อนเด้อ ก่อนฝนจะตก หนาวมาแล้วเนี่ย สี่โมงกว่า แม่หลุดออกมาได้ยังไงนู่น เออกระต่ายกับไก่ โอ้ยกระต่ายเออนี่กระต่ายกับเป็ดอยู่ด้วยกัน หลุดออกมาได้ยังไงเนี่ย เช่าเบอร์ใดนะใครนะฮาซือ กินไปกินของ กินของเป็ดไปเออนั่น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  เออกินของเป็ดไป มาเลี้ยงเป็ดให้ยายตะเด้อเออไปไปไปเลี้ยงเป็ดให้ยายตะ กินอะไร รองเท้าคน ลบมา มาทางนี้เร็ว ลบมาทางนี้ ออกมาทางนี้ เว้ยมากิน <laughs> กิน กินไม้จนเป็นรู <laughs> กินไม้จนเป็นรูลับ กินไม้จนเป็นรูเลย เอ๊ะ <laughs> Fressen mein Schuh เออ
Was? Fressen dein?
Sure. อยากไปกิน สุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ ไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ สุ่มสี่สุ่มห้า อีกสองตัวจะจับเอาได้ยังไงอีกสองตัว เพิ่งจะปลูก <laughs> เพิ่งจะปลูกยังไม่ถึงขยันเกิน ปลูกยังไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงปุ๋ยมาละ ป่วยขยันปลูกยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงปุ๋ยมาละ โอ้โห ว่าจะถอนหญ้าดินยังแฉะอยู่ ไม่ถอนหรอก <laughs> ดู เหลือตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งมาปลูกตรงนี้ ปลูกอยู่มันไม่ขึ้นลองปลูกตอนนั้นนะ มันหนาวมันเลยไม่ขึ้น มีเมล็ดมาไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านเราก็อยากขนาดยายปลูกยังไม่ขึ้นเลย อยู่ที่เมล็ด เดี๋ยวถอนหญ้าออกก่อนเอาผักบุ้งมาปลูกตรงนี้ แต่ว่ามัน ดินมันแฉะตอนนี้ ไม่ปลูกเดี๋ยวจะไปเอา อันนี้ใส่ให้มะเขือเทศนี่ พี่มืน <laughs> เอาปุ๋ยมาใส่เลยปลูกยังไม่ถึงชั่วโมง <laughs> จริงๆแกไม่ออกมาหรอกเมื่อกี้กระต่ายมันหลุดยายก็เลยเรียกมาก็เลยได้ทำงานต่อแฟนยาย <laughs> ยายปลูกแล้วนี่ เอามาปลูก สองอัน ขยายเอาจากพวกนี้แหละนี่ ยายพอมันมาข้างล่างเนี่ยยายก็เอาลงดินแล้วก็เอาดินทับแล้วมันก็เป็นรากยายก็เอามาปลูก นี่อันนี้ก็นี่ว่าจะขุดแต่มันมีลูกก็เลยไม่ขุดนี่เอาไว้ตรงนี้เลย จริงๆบางปีก็เก็บไม่หมดหรอกแต่บางทีก็อยากเก็บดองนะเห็นไหมมีแค่นี้พอเก็บไปดองมันก็กระเทินนะเอาไว้กินสุกเงี้ย ปลูกไว้เผื่อดองนั่นแหละ กินสุกแค่นี้ก็พอแล้ว กินสุกแล้วก็ทำแยม นี่วันนี้กับข้าวพี่เมิน เนื้อสเต็กกับ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วจ้า นี่อาหารพี่เมิน อาหารคนป่วย <laughs> ใหญ่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร